สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับเรา DDcar Onnut 74/4 กับเจ้า Nissan Teana 2.0 XL ปี 2014 คันนี้ คิ้วกันชน คิ้วฝาท้ายตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆ เดิมจากโรงงาน รถเราทุกคันนะครับ รับประกันโครงสร้างว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมา ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าเช็คศูนย์ก่อนซื้อได้ นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลย ชอบรถดีรถสวยก็กดติดตามเราไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะรีวิวคันนี้ให้ดู Nissan Teana สีขาวสวยๆอย่างนี้เลย ไฟหน้าเงาวับ ไม่เคยมีเฉี่ยวชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ สามารถตรวจสอบได้ แผงประตูเป็นแบบนี้พวงมาลัย Multi Function นะครับ ปุ่ม Push Start กระจกไฟฟ้า Airbag ABS มีจอ command เกียร์ออโต้ อุปกรณ์ครบๆเลยนะครับ สไตล์ผู้บริหารนักธุรกิจไม่ควรพลาด รถสวยกว้างขวางใหญ่แต่ราคาเบาๆ นี่มีแอร์หลังด้วย คนนั่งหลังก็สบายไม่ร้อนนะ ฝาท้ายก็เป็นแบบนี้ ใส่สัมภาระได้เยอะมากมาย ฝาท้ายเดิมๆ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ล้นเลย กระโปรงหน้าก็เป็นแบบนี้ สวยๆแบบนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ฝากข้อความไว้ได้ในแอปพลิเคชันนี้ขอบคุณครับ